อันนี้คืออะไรครับ
เป็น Block A
Block A โม่งดำแน่นอนเนื้อว่านนะครับว่านร้อยแปดนะครับ
เนื้อว่าน ว่านร้อยแปด
นี่เขาเรียกว่าอมตะเลยนะนะมีขอบข้างด้วยนั่นเนี่ยเห็นแวบๆครับมีขอบสองชั้นนะ
ใช่ ขอบการกระแทก
อืม
ขึ้นมา
นะอย่างนี้สร้างสร้างสร้างคือโม่งดำยุคแรกนะครับ
ตักสิบตักสิบ
ทำไมฝังพลอยแบบแปลกหน่อยมันไม่พลอยเจียระไนนะเนี่ยทำมาอย่างดี
พลอยเจียแล้วมีทั้งพลอยดิบพลอยเจียและจานพร้อม
อืม อืม
นี่เป็นทับทิม
ครับ
ทับทิมและพลอยขาว
อย่างนี้หายากไหมทรงนี้ไซส์นี้
อ่าหายากมากเพราะเป็นเนื้อพิเศษและอย่างคือฝังพลอยอ่ะปกติจะเป็นพลอยดิบแต่นี่เป็นพลอยเจียระไนแล้ว
อืม อืม มันก็ต้องพิเศษหน่อยเนาะ
แต่นี่เป็นพลอยดิบ
เออถ้าอย่างนี้เป็นพลอยดิบ
แต่นี่เป็นพลอยเจียระไนแล้ว
อืม
แต่แตกต่างกัน
นี่คือโมงดำยุคแรกนะสามแปดนะพี่นะสามแปด
อันนี้เป็น ติดที่หนึ่ง ติดที่หนึ่งปีสี่เก้า
ยุคก่อน ที่หนึ่งปีสี่เก้าตอนนั้นไปประกวดที่ไหนครับ
อ่าโคราช
โคราชนะ
ห้างอะไรนะที่เขามีการยิงกัน
เดอะมอลล์ทเวนตี้วัน
ใช่ ใช่ที่มี
เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
ถูก
อ่าตอนนั้นไปประกวดนะพี่เสือไปประกวดนะได้รับรางวัลมานะครับนี่ก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง อันนี้เป็นรองแชมป์แชมป์โคราชรองแชมป์เขา
ไปล้มแชมป์เขาฮือฮาไหมฮือฮาไหมตอน
ก็คนที่อื่นมาติดรางวัลที่โคราชอ่ะ
<laughs> มีเหยียบหัวเจ้าถิ่นเขาแล้วเนี่ย
ใช่
อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือหายากนะครับ
รองแชมป์ หายากมาก
ลมแชมป์นะนี่ที่มาชัดเจนนะอ่าอ่าโอเค